สวัสดีค่ะทุกคนกับโบพบกับโบอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคน เปิดคลิปด้วยการแบบว่าสีผมใหม่เวอร์ก็คือไปย้อมผมดำมาแล้วเป็นผู้เป็นคนขึ้นแล้วนะจากที่ทำผมสีมาแบบกี่เดือนวะ
เดือนเดียว
ธันวามกรา2 เดือนอะตีว่าเป็น2
2เดือน
เดือนแล้วกันเนาะโอเคทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป
challenge
challenge สิ่งที่อยู่ในกล่องนี้โบจะกินได้ไหมตื่นเต้น
ดึง
ไม่มีอะไรที่โบกินไม่ได้โบกินได้หมดทุกอย่างจริงๆ
เยอะๆใช่
แต่ว่า challenge เนี่ยไม่ใช่ challenge จากใครนะเป็น challenge จากพี่บอมเลยใดๆก็คือแบบว่าอยากแกล้งโบเวอร์นางก็เลยแบบว่าเห็นคอนเทนต์นี้มานางก็เลยอยากชวนโบถ่ายนะอ่ะคอนเทนต์อันนี้คืออะไรพี่บอม
ก็คือจับฉลาก
อ่ะ
ทาย
ฉลากอยู่ในนี้
ใช่แล้วก็ทายน้ำในกล่องนี้เลข1ถึงเลข7
อ่ะ
ว่าเป็นน้ำอะไร
อ่ะฮะ
แล้วก็จะมีรางวัลให้เบอร์ละ100 บาทถ้าทายผิดก็ไม่ได้ตังค์
ก็คือ1 ถึง 7เนี่ย100 บาทมีทุกอันเลยใช่ไหม
ใช่อันละเบอร์ละ 100 ไงใช่
เบอร์ละ 100 ตื่นเต้นว่ะอ่ะทุกคนเราจะมาเล่นกันตอนแรกโบก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรหรอกนะแต่ว่าพอนางบิวว่าแบบว่าสิ่งที่ได้หามานี้ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยอันนี้คือโบยังไม่เห็นเลยนะยังไม่เห็นสักอย่างก็พี่วอมจัดแจงเองเวอร์นั่นแหละอ่ะเราจะมาทายกันนะว่าสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้โบจะกินได้ไหมแต่ว่าโบจะทายถูกไหมโบจะกินได้ไหม
คนดูตอนนี้คนดูก็ยังไม่เห็น ทายถูกไหม มันกินได้ทุกอย่างมันกินได้ทุกอย่าง
ใช่ปะ
ใช่
แต่โบรู้สึกว่าโบคงไม่มีอะไรที่โบกินไม่ได้โบกินได้หมดทุกอย่างจริงๆดูจากตัวอ่ะเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ
ใช่อ้าว
เดี๋ยวนะก็คือว่า location วันนี้ก็คือ
เรียว
เลียวเลยอยู่ใต้ถุนบ้านเวอร์นะคะทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะทุ่งนาก็ไปแล้วในห้องก็ถ่ายเยอะแล้วอ่ะวันนี้ใต้ถุนบ้านเนาะโอเค
ๆอ่ะ อ่ะคนดูเห็นแล้วว่าจะโดนอะไร
มันคืออะไรอ่ะ
อ่ะ
มา
จัดเลย
เริ่ม
เบอร์แรกจะโดนอะไร
โชว์ด้วย
หมายเลข5
หมายเลข5
1 2 3 4 5 หล่อสีชมพูด้วยเหรอ
คืออะไรวะอันนี้ก็คือกินต้องกินประมาณไหนแล้วแต่ใช่ปะ
แล้วแต่จะทายเลย
แต่ถ้าโบดมเอาเฉยๆไปกินได้ไหม
ถ้าทายผิดก็ไม่ได้ตังค์ถ้าเท่านั้น
โอ้ยคืออะไรอะทุกคนขอดมก่อนนะ
เบาๆซอฟ
ไม่ได้กลิ่นวะเอาแล้วนะตื่นเต้น
ๆดึงขึ้นอีกก็ได้หลอดเออ
ไม่โดนวะ
จะรีบไปไหน
อืม
เบาๆซอฟๆเลขแรก
มีความหวานหวานแต่ว่ารู้สึกว่าอันเดียโบจะกินบ่อยอยู่นะ ต้องบอกยี่ห้อวะ
ไม่ต้องบอกก็ได้
มันคือน้ำมะพร้าวอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
เพราะน้ำมะพร้าวมันมีหลายยี่ห้อ
ไม่ใช่น้ำมะพร้าวสิน้ำตาลสด น้ำตาลสด
น้ำมะพร้าวหรือน้ำตาล
น้ำตาลสด
มั่นใจ
อืม
มั่นใจอ่ะ
อืม
โอเค มั่นใจก็
เย้ ได้ใช่ปะก็คือได้ 100ใช่ไหม
อ่ะ 100เอาวางไว้นี่เอาวางไว้นี่
ได้แล้วนะ100
เอาขึ้นมาข้างบนวางไว้ตรงนี้
หมายเลข5ผ่านไปตอนเลยนะ
จัดไป
ก็คือเลือกไม่ได้ไง ก็คือไม่เห็นไงโบไม่เห็นจริงๆนะทุกคนโบไม่ได้เฟกนะ
หมายเลข1ว่ะ
โอ้โห ทำไมดวงดีอย่างงี้วะ
คืออะไรวะดีใช่ปะ
ดวงดีเกิน เอ้ารับรองไม่เหลือน้ำล้างคอแน่
ไม่ได้กลิ่นนะดมอย่างนี้ไม่ได้กลิ่นเลยได้กลิ่นอย่างเดียวได้กลิ่นกอง เอาขึ้นได้ไหม
เอาขึ้นอีกมันจะลอยแล้วเอาดูดเลย
อ่า น้ำผึ้งมะนาวอ่ะ
อ่าอะไรอ่ะ
อิชิตัน รสน้ำผึ้งมะนาว
มั่นใจแค่ไหน
ไม่อิชิตันก็โออิชิอ่ะ เออแต่ว่าไปเป็นน้ำผึ้งมะนาว
เอาสักยี่ห้อสิ
อิชิตันอ่ะเพราะว่ากินบ่อยอิชิตันน้ำผึ้งมะนาว
มั่นใจแค่ไหน
80แล้วกันเพราะว่าไม่มั่นใจยี่ห้อแต่ว่าน้ำผึ้งมะนาวน่ะใช่
อันนี้เหลือ50 บาทได้ไหม
<laughs> ทำไมไม่ได้สิไม่เพราะเธอบอกว่าไม่ต้องเอายี่ห้อก็ได้แค่เอาแค่บอกว่ามันคืออะไร
ไม่มั่นใจไง โอเค อะไรนะ น้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาว มะนาวละกลายเป็นมะนาว
โอเค อ่ะ
เย่โอโอชิเหรอ
ใช่
เพราะปกติเกงกินแต่อิชิตันถือว่าถูก
เอา เอา
ได้200แล้วทุกคน
ต่อไป
ต่อไปแล้ววะ
ไม่เหลือน้ำล้างคอแล้ว
ก็ จริงเหรอ
คือมันเลวร้ายแล้วใช่ไหมต่อไปอ่ะ
เอาธรรมดาออกหมดอะ
ตื่นเต้นมาก
<laughs> จากสายตาเธอเธออยากกลั่นแกล้งเรามากเลยอะ หมายเลข3
หมายเลข 3ดึงขึ้นก็ได้
เอาแล้วนะ มันแย่ใช่ไหม
ฮะ
มันแย่ใช่ไหม
ไม่แย่กินได้ทุกอัน
ก็คือเอาเข้าจมูกแล้วก็เข้าปากเวอร์ เอาแล้วนะทุกคน มันเค็มๆ แล้วก็ ขมติดปลายลิ้นอะ คืออะไรอะ
ฟังไว้ดีๆ เอาอีกไหมล่ะชิมอีกก็ได้
ไม่เอา
ชิมอีกก็ได้
มันแย่อะ
ชิมอีกก็ได้
น้ำปลา
ฮะ
น้ำปลา
เอาน้ำมันใจแล้วใช่ไหม
ใช่ น้ำปลา เพราะมันเค็มๆ แต่น้ำปลามันไม่ขมนะ
เอาหรือยังเนี่ย
น้ำปลา
โอเค ไม่ได้น้องเลย <laughs> 100
ขอกินน้ำได้ไหม
ก็นี่ไง <laughs>
เอาแบบพี่ออย อยากมีแขกรับเชิญมาร่วม จัง อ่ะต่อไปทุกคนขมจริงมันคืออะไรนะเมื่อกี้โบไม่ได้ดู
น้ำจิ้มวัว
ดีเหรอ
เออ
ที่เขาไปทำไอ้นี่ปะไปทำ
ใช่ น้ำจิ้มไงก็ทำจิ้มเออ
ซอยจุใช่ไหม เหลืออยู่4 อันทุกคน4 หมายเลข พี่ออยมันคืออะไร
<laughs> ห้ามบอกห้ามบอก
คนอยู่ด้านไหนที่สี่อันเนี่ย ต่อไปนะทุกคน อหย่างวะ เลขอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เลขสี่
มันเลข 4
โอ
อันนี้ใช่ปะ
้ อ่าฮะ สงสัยจะได้น้ำ
เธอสบตาฉัน
ได้สงสัยจะได้น้ำล้างคอ
เธอสบตาฉัน
สงสัยจะได้น้ำล้างคอ
ดีไม่ดี ไม่มีใครช่วยเราเลยอ่ะ
<laughs>
เอาขึ้นได้ไหม
ดึง
จะลงปะ
สูงไปแล้ว
นี่เหรอ
เอาลงไปอีกเออดูดเลยทีเนี้ย
เอาไปต่ำจังวะ ไม่ได้กินไม่เห็นด้วยปะ
อย่าช่องสิ
ไม่เห็นอ่ะ
อย่าช่อง
<laughs> จะได้อีกไหมอ่ะ100อ่ะเพิ่งได้200เองนะ ไม่กล้าดูด
<laughs> ดูด มันอยู่ตั้งไกล
หวานหวานว่ะ
<laughs> มันหวาน
หวานหวานซ่าซ่าสไปซ์อะ
สไปซ์
สไปซ์
มั่นใจ มั่นใจเหรอ หลอดขึ้นจึงหลอดขึ้น เอ๊ะ
เย้ ไม่ได้ดีใจที่ทายถูกด้วยทุกคนดีใจที่ได้ตังค์300หน่อๆมันแย่แล้วใช่ไหม
ไม่อะไร
เธอสบตาฉัน
ก็ไม่ได้มีอะไรนะ
มันแย่ใช่ไหม
<laughs>
มีอะไรที่สามอันเนี่ยพี่ออยกล้ากินไหม
กินได้ทุกอัน กินได้ทุกอัน
ฮะ
ก็กินได้ทุกอันเร็วเร็วจะถามเยอะ
เราจะได้400ไปแล้วทุกคนมาลุ้นกัน
หมายเลข6
ไหนไม่โชว์เลย
หรือ9วะ
มันมี7
อ๋อ
จะมีเลข9ได้ไงล่ะ
หมายเลข6แล้วนะ อันนี้ดีอันนี้ต้องดีบัวเชื่อ
เอาสิ6
ทำไมหลอดมันถึงสูง
มันต่ำไง
มันต้องเป็นตัวสูงสูงขวดยาวๆแน่เลย
เอาดู ยาซอง ดูดดูดเยอะๆดูดไม่ได้ให้ซอง
มันไม่ดีถูกไหม
ดูดเยอะๆ ดูดเยอะๆ <laughs>
มันคืออะไรอ่ะ
เอา
มันเป็นขมขมเว้ยขมขมหวานหวาน มันเป็นเครื่องดื่มใช่ปะ หรือเครื่องปรุง
<laughs>
เอาโบก็อยากชิมอีกนิดนึงมันไม่แน่ใจอ่ะ กาแฟเหรอ
อะไร
กาแฟ
เดี๋ยวเดาไปสิคืออะไร
กาแฟดำกาแฟดำ
เอาตอบมาตอบมา
กาแฟดำ
ไม่ดำนะ ไม่ดำหรอก
โอเลี้ยงนั่นอะ มันเป็นกลิ่นหวานหวานคล้ายๆโอเลี้ยงแต่ว่ามันไม่ใช่รสกาแฟอะ
กับ ไม่ต้องเตะ เอายังไงเอายังไง
กาแฟดำ
เหลือ50 บาทบอกเลย
ไม่เอาไม่ทอนสิ กาแฟดำ
ไม่ใช่กาแฟดำ
เอาถ้าไม่ใช่กาแฟก็คือเอาออกไป แต่มันคือกาแฟใช่ไหม
อะไร ใช่มันคือกาแฟ
เอาถ้าเป็นกาแฟก็ถูกสิ
เออก็กาแฟไม่ต้องเติมดำได้ไหมล่ะ
เอากาแฟก็ได้อะ
ฮะ
กาแฟก็อะไรก็บอกว่าเป็นกาแฟ
โอเคกาแฟเอาดึงหลอดขึ้นสิ
น่ะเห็นไหมมันเป็นสีดำอยู่ โธ่เดทกาแฟโอเคทุกคนเหลือหลอดสั้นแล้วก็
เอาแล้วจะไปกดมันลงทำไมแล้วจะหยิบขึ้นยังไงล่ะเนี่ย
หลอดยาวเวอร์ อ่ะเหลือสองเบอร์อ่ะ อีกสองอันแย่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ต้องถาม ไม่ต้องถาม
เบอร์สอง แย่
<laughs>
เลย ใช่ปะโอเค อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ก็ดีอันนี้แย่แย่อันเดียวแสดงว่าพี่บอมต้องโบขอวิเคราะห์ก่อนนะพี่บอมต้องไม่เอาอันแย่มาแค่อันเดียว อีกสองอันเนี่ยต้องแย่แน่ๆแย่มากๆด้วย
เอาเร็ว
จับไปแล้วเหรอเมื่อกี้
ก็สองไง
เอาแล้วนะ
อือฮะ
พี่ออย
พี่ออยลุ้นพี่ออยลุ้น
อะไรวะ
ดึงขึ้นอีกก็ได้เออนั่นแหละดูดได้เลย
พอไหม
เออดูด
ไม่ได้กลิ่นอ่ะ
อย่าดม
มันไม่ได้กลิ่น
ดูดเยอะๆเหมือนกาแฟดูดเยอะๆหายไป หายไปจากเฟรมเลย หายไปไหนล่ะน่ะ
ผมติด
<laughs>
อลิชู
สปิริตไหนไม่มีทิชชู่
ขอกินน้ำได้ไหมงั้นอะ
นั่นไง
ทุกคน
ทาย
เดี๋
อ้วกอ้วก
ยวโบบอกว่ามันคืออะไรทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมโบว่าโบถ่ายถูก
อ้วก อ้วกยังไงให้ติดผมตัวเอง
เหม็นมากเลยนะ
ชัดเจนเหรอ
ชัดเจน
ชัดเจนยังไงทำไมไม่กินเข้าไป หลอดหายไปเลย อะไร
เจ้าเนี่ยกินประจำ
เจ้าอะไร เจ้าอะไร
ปลาร้าแม่บุญล้ำเหรอแม่บุญล้ำฝาแดง
ใช่ไหม ใช่ไหม มั่นใจ
ใจ
มั่นใจจะได้100จริงๆเหรอ เอาไหม
โทษนะ แค่เอาปลาร้ามาใส่หลอดกินเหรอ
กินได้กินได้ทุกอันเลย
ไม่ได้ไหม
แต่แค่ไม่ได้ดูดหลอดกินแค่นั้น
อ่ะเจออันแย่ไปแล้วสอง อันสุดท้ายบัวคิดว่าคงแย่แต่ว่าคงไม่แย่เท่าปลาร้าหรอก ตอนนี้เหม็น
<laughs>
ผมเวอร์ อ่ะ
ดูรอยยิ้มน้องออยก่อนอันสุดท้ายนะ
มันดีใช่ปะ
<laughs>
ไม่ต้องลุ้นแล้วอันที่เจ็ด
อันที่เจ็ด
โบต้องมาลุ้นว่ามันคืออะไรตอนนี้ขมคอมากเลยอะเหม็นหัวด้วยโอ๊ย
น่าจะได้ล้างคอ อ่ะพอดีล้างคอแหละอันที่เจ็ดอ่ะ
ล้างใช่ปะ
อืม อืม
อ่ะ
ไม่ต้องคม
ด้วยความที่มันเป็นหลอดยาวขวดมันต้องสูง
อืม
ไม่เป็นน้ำตาลสดน้ำตาลสดไปแล้ว ต้องเป็นอะไรที่แบบว่า โบเคยกิน เอาแล้วนะ
อะไรอมอะไรไว้ ทำไมไม่อ้วก อะไร
มีกลิ่นงาดำ ไอ้ต้องบอกยี่ห้อปะ
แล้วแต่มีความสามารถแล้วแต่มีความรู้ลึกแค่ไหนในสิ่งที่กิน
เป็นกล่องหรือเป็นขวด
ไม่ถามสิ จะถามทำไมล่ะจะถามแล้วจะให้ทายทำไม
อ่ะ น่าจะเป็นขวดแหละ ไวตามิล ไวตามิล รสงาดำ
ตอบแล้ว
ตอบแล้ว
โอเค
ไวตามิลรสงาดำเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
เอาหลอดขึ้น กินทุกวันไม่ได้100 อ่ะ
ดีน่า
ไม่ได้นะจ๊ะ
ไม่แย่นะทุกคน7อย่าง มันเป็นสิ่งที่แบบว่าเรากินประจำอยู่แล้วยกเว้น ไอ้อะไรนะ ดีอะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอะที่ไปใส่น้ำจิ้มไปทำน้ำจิ้มขมอะ
น้ำจิ้มวัว
นั่นแหละแต่ว่าแม่บุญล้ำเนี่ยเรากินประจำเลยนะไม่ว่าจะทำแบบ
ดูดหลอดนะ
ส้มตำ <laughs> ไม่ใช่สิเรากินประจำแต่ว่าเราไม่ได้กินแบบนี้เด้อ ไปทำส้มตำไปทำ ปรุงอาหารอะไรอย่างเงี้ยเราใช้แค่แม่บุญล้ำเนาะมันอร่อยใครๆก็รู้ว่าแม่บุญล้ำอร่อยลูกค้าต้องเข้าแล้วนะ โอเคทุกคน สรุปยอดของโบก็คือ7อย่าง อย่างละ100โบได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5ก็ถือว่าโบเก่งอยู่นะโบได้ตั้ง500
500 บาท
บาทนะ
เอาหลอดนม
แลกกับการที่น้ำปลาร้าลดหัวเนาะก็คุ้มอยู่เดี๋ยวเอา500นี่ไปซื้อแชมพูแล้วกัน ก็ มาถ่ายเล่นๆเนาะเป็น challenge เล่นๆนะคะทุกคนที่พี่บอมแบบว่ามีความคิดแบบอยากกลั่นแกล้งโบซะเหลือเกินหมั่นไส้จริงๆอะไรประมาณนี้
อืม
ชอบใจ
อยากลองไหมออย
มีคนชอบใจแล้วหนึ่ง โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะโบก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่ challenge หน้านะคะโบจะมาทำอะไรสนุกๆให้ทุกคนดูอีกให้ลุ้นตามกันอีกก็อย่าลืมติดตามโบด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พาแม่บุญล้ำไปล้างหัวก่อนละ
ลองอีกสักเอื้อกไหม
ไม่เอา ไปแล้วเหม็นมากเลยอะดมไหม
ไม่ดม
ดม
เหม็นปลาร้าเอี๊ยะ บ๊ายบาย